ท่านพระอาจารย์มั่นท่านย้ำอยู่เสมอ ว่าให้ใช้บทพุทโธเป็นบทบริกรรมสำหรับผูกจิต เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิให้วางบทบริกรรมเสีย แล้วพิจารณาร่างกาย ครั้งแรก ให้พิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เราสามารถที่เรา จะเพ่งพิจารณาได้อย่างสะดวกในอาการสามสิบสอง เมื่อพิจารณาจนเกิดความชัดเจนกลับไปกลับมาหรือที่เรียกว่าอนุโลมปฏิโลม เมื่อหายสงสัยในจุดที่พิจารณานั้นแล้ว จึงค่อยเปลี่ยนเป็นจุดอื่นต่อไป อย่าพิจารณาเป็นวงกว้างทางร่างกายเพราะปัญญายังไม่แก่กล้า ถ้าพิจารณาพร้อมกันทีเดียวทางร่างกาย ความชัดเจนจะไม่ปรากฏ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เมื่อจิตมีความชำนาญเพียงพอ คำบริกรรมพุทโธก็ไม่จำเป็น เพียงแค่กำหนดจิต ก็จะสงบเข้าสู่สมาธิได้ทันที ผู้ปฏิบัติจิตภาวนาถ้าส่งจิตออกไปภายนอกจากร่างกายแล้วเป็นอันผิดจากทางมรรคภาวนา แนวการปฏิบัติไม่พ้นไปจากกายจึงเป็นสนามรบ กายจึงเป็นยุทธภูมิที่ปัญญาจะต้องค้น เพื่อทำลายกิเลสและกองทุกข์ซึ่งจิตของเราทำเป็นธนาคารเก็บสะสมไว้ภายใน หอบไว้หาบไว้หามไว้และหวงเอาไว้ จนนับภพนับชาติไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าชนิดใดในสังสารวัฏนี้ ล้วนแต่ติดอยู่กับกายนี้ทั้งสิ้น ทำบุญทำบาปก็เพราะกายอันนี้ มีความรักมีความชัง มีความหวงมีความแหนก็เพราะกายอันนี้เราสร้างทรัพย์ขึ้นมาก็เพราะกายอันนี้เราประพฤติผิดศีลประพฤติธรรม ก็เพราะกายอันนี้ เราประพฤติผิดศีลเราประพฤติผิดธรรมก็เพราะกายอันนี้ ในพระพุทธศาสนาพระอุปัชฌาย์ ก่อนที่จะให้ผ้ากาสายะแก่กุลบุตรผู้เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท ก็สอนให้พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เห็นได้โดยง่าย พุทโธของเราหายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นกับพระอีกองค์หนึ่ง ได้พักอยู่ชายเขาห่างจากหมู่บ้านชาวเขาราวสองกิโลเมตร ตอนเช้าเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวเขาถามท่านว่า ตุเจ้ามาธุระอะไร ท่านบอกว่ามาบิณฑบาตข้าว เขาถามว่าเอาข้าวสุกหรือข้าวสาร ท่านบอกว่าข้าวสุก แล้วเขาก็บอกกันให้หาข้าวสุกมาใส่บาตรท่าน ได้แล้วก็กลับที่พัก ได้แล้วแต่ข้าวเปล่าๆอยู่นาน แม้จะใส่บาตรข้าวสุกกันบ้าง แต่ชาวบ้านไม่ไว้ใจท่าน โดยสงสัยว่าท่านเป็นเสือเย็นที่ปลอมตัวมา คอยหาโอกาสทำร้ายชาวบ้าน เตือนกันให้ระมัดระวัง และส่งคนแอบไปสังเกตดูท่านทั้งสองอยู่เป็นเดือน ว่าท่านทำอะไรบ้าง มาดีหรือมาร้ายอย่างไร หลวงปู่ทราบเรื่องโดยตลอด ท่านสงสารชาวบ้าน กลัวจะมีบาปติดตัว จึงบอกพระให้หนีไปที่อื่น ทั้งที่บิณฑบาตได้เฉพาะข้าวสุก บางวันได้ฉันบางวันก็ต้องอด ทั้งสององค์ก็บำเพ็ญภาวนา และเดินจงกรมตามปกติ หลังจากชาวบ้านสังเกตดูท่านนานเป็นเดือน เห็นว่าไม่น่าจะมีภัย จึงได้ส่งคนไปถามท่านว่า ท่านนั่งหลับตา แล้วเดินไปเดินมาทั้งวันนั้น ตุเจ้านั่งและเดินหาอะไร ท่านบอกว่าพุทโธของเราหายไป ชาวบ้านถามว่าพุทโธเป็นอย่างไร ใช้กันผีได้ไหม ขอให้พวกเขาช่วยหาได้ไหม เป็นต้น หลวงปู่บอกว่าพุทโธเป็นดวงแก้ววิเศษ เป็นแก้วสารพัดนึก มีความสว่างไสว ถ้าชาวบ้านช่วยกันหาก็จะพบเร็วขึ้น ชาวบ้านจึงพากันมาอาสา ท่านสอนให้พวกเขาช่วยกันนึกคำว่า พุทโธ พุทโธ ไปเรื่อยๆ จะนั่งหลับตาหรือเดินก็ได้ ให้นึกแต่พุทโธ อย่านึกไปเรื่องอื่น ให้นั่งหรือเดิน สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที สำหรับผู้ตามหาพุทโธ ทีแรก พุทโธท่านไม่อยากให้พวกเราตามหาท่านนานนัก กลัวจะเหนื่อย แล้วตามหาพุทโธไม่ทัน หลวงปู่ได้สอนวิธีภาวนาเบื้องต้นให้แก่พวกเขา โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นการภาวนา สอนให้แต่ละคนไปทำที่บ้าน ทำได้ตลอดเวลา พวกเขาตั้งใจกันจริงๆ เป็นที่น่าอัศจรรย์ เพียง สามถึงสี่ วัน มีชายคนหนึ่งฝันว่าหลวงปู่ เอาเทียนจุดไฟสว่างไสวไปติดบนหัวของเขา เขาดีใจมากเพราะได้ของดี มีความสว่างไสวไปไกล ได้มาเล่าให้หลวงปู่ฟัง ท่านได้แนะวิธีภาวนาเพิ่มเติม ได้ผลอย่างรวดเร็ว เขาสามารถรู้ใจของคนอื่นได้อีกด้วย รวมทั้งบอกว่าเขาได้รู้เห็นจิตของหลวงปู่และของพระได้อย่างชัดเจน หลวงปู่ถามเขาว่าเป็นทีเล่นว่า จิตของท่านเป็นอย่างไรมีบาปมากไหมเขาตอบว่าจิตของตุเจ้าไม่มีจุดมีดวงเหลืออยู่แล้วมีแต่ความสว่างไสวอย่างยิ่งอยู่ภายในเท่านั้น ตุเจ้าเป็นผู้วิเศษที่สุดและบอกว่าตอนพวกเขามาถามว่าท่านหาอะไรตุเจ้าก็บอกว่าพุทโธหายบอกพวกเราให้ช่วยหาความจริงตุเจ้าเป็นพุทโธอยู่แล้วไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นอุบายฉลาดของตุเจ้าที่เมตตาสงสารพวกเฮาอยากให้พวกเฮาได้บุญมีความสุขและพบพุทโธดวงประเสริฐที่ใจตัวเองมิใช่หาพุทโธให้ตุเจ้า เจ้าเขาคนนั้นกลายเป็นคนพูดจาฉาดฉานรู้อาจรู้ธรรมเรื่องก็กระจายไปทั่วหมู่บ้าน และมาให้หลวงปู่ได้อบรมสั่งสอน รวมทั้งอุปถากหลวงปู่เป็นอย่างดีหลวงปู่ต้องอยู่สั่งสอนพวกเขานานถึงปีกว่าก่อนท่านจะจากไปยังความอาลัยอาวรณ์ให้แก่พวกเขาอย่างมาก และนี่แหละของดีพุทโธยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอหลวงปู่มั่นยืนยันอานุภาพพุทโธยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์ จุดกำเนิดบทภาวนาพุทโธ คนไทยเราได้ยินและรู้จักบทภาวนาพุทโธมานาน แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ว่าบทภาวนานี้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่สมัยใด คำว่าพุทโธน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพราะพุทโธเป็นคำบาลีไม่มีคำไทยปะปนอยู่เลย หรือถ้าไม่เกิดในสมัยพุทธกาลก็น่าจะเกิดในประเทศศรีลังกา ที่เป็นเสมือนปราการอันมั่นคงของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ซึ่งใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาหลักในการจารึกพระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นๆ หรือถ้าไม่เกิดในประเทศศรีลังกาก็คงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอน อาจจะในสมัยที่พระพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทยไปมั่นคงอยู่ที่นครศรีธรรมราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดหรือมิฉะนั้นก็เกิดในสมัยสุโขทัยตอนต้นพุทธศตวรรษที่สิบเก้า เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงอัญเชิญพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชไปประดิษฐานที่สุโขทัย แต่ที่ยืนยันได้ชัดเจนก็คือคำว่าพุทโธนี้ เป็นบทภาวนาที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว เพราะปรากฏหลักฐานจากหนังสือมูลกรรมฐานฉบับใบลานเก่า ซึ่งกล่าวถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิของพระกรรมฐานในสมัยนั้น เช่น ปิติห้า ยุคนธรรมหก และสุขสมาธิ หนังสือมูลกรรมฐานมีอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหาร สร้างเมื่อจุลศักราช หนึ่งพันยี่สิบสาม หรือปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่ วัดราชาธิวาสวิหารเป็นวัดกรรมฐาน มาตั้งแต่สมัยอยุธยา คือในสมัยที่เป็นวัดกรรมฐานชื่อวัดสมราย ซึ่งพระสงฆ์สายธรรมยุตยุคแรกก็ถือกำเนิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ จึงเป็นธรรมดาที่พระสงฆ์สายธรรมยุตจะนิยมเจริญกรรมฐานด้วยบทภาวนาพุทโธมาตลอดจนถึงสมัยปัจจุบัน บางคนอาจจะคิดว่าการภาวนาพุทโธนี้มีแต่เฉพาะในหมู่พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพียงสายเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วการภาวนาพุทโธเป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยปฏิบัติกันมานานแล้ว เป็นแต่เพียงว่าในปัจจุบันนี้มีวิธีเจริญกรรมฐานในแบบของพม่าเข้ามาหลายรูปแบบ จึงทำให้บทภาวนาเปลี่ยนไปจากเดิม แต่ก็ไม่ใช่ทุกสำนัก เพราะพระสงฆ์ไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธในการเจริญกรรมฐานกันอยู่ทั่วไป การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยนิยมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็น่าจะมาจากเหตุผลห้าประการคือ หนึ่ง เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วขึ้น สอง เพราะภาวนาง่ายไม่อึดอัด สาม เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ สี่ เพราะอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออกมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติ ก็ผนวกกันก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบมากขึ้น ห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์ จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คืออานาปานสตินั่นเอง อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน แม้จะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตาม เพราะภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่นทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้ตลอดเวลา แม้ตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุคติก็เป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมองผ่องใส สุคติก็เป็นอันหวังได้ ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส ไม่เศร้าหมอง อานุภาพของพุทโธนั้นหลวงปู่มั่น เล่าว่ามีพระภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่งมรณภาพ ด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธพุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เล่าว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามใจชอบ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็นอนอย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบคิด ว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้าแล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธสักสองถึงสามครั้ง ตามความพอใจมากก็ได้น้อยก็ได้แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้ว ก็ภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงอย่างไรก็ตาม ตายแล้วก็ต้องไปสวรรค์อย่างแน่นอน